ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโวลีกลีกวอลเลย์บอลประเทศเกาหลีใต้ ประจำวันที่ สิบ มกราคม นัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาลทีมฮุนไดฮิลสเตท ทีมของน้องสองวิภาวีสีทอง เปิดบ้านรับการมาเยือนของ จี เอส Caltex การแข่งขันในคู่นี้เป็นไปอย่างสุดมันเร้าใจ โดยเป็นฝ่ายฮุนไดฮิลสเตทเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายเอาชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อ สอง เซตด้วยคะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า และเซตสุดท้าย สิบเก้า ต่อ สิบเจ็ด จบเกมการแข่งขันฮุนไดฮิลสเตทเอาชนะ จี เอส Caltex ไป สามต่อ สอง เซต ฮุนไดฮิลสเตทยังคงนำเป็นจ่าฝูงของตารางการแข่งขันด้วยสถิติ ชนะ สิบเจ็ด แพ้ ห้า มี ห้าสิบสอง คะแนน ในเกมนี้น้องสองทำไป สิบเอ็ด คะแนน